ก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยากจะให้คุณผู้ชมไปติดตามกันเป็นเรื่องของการทำว่าวแต่การทำว่าวนี้ไม่ใช่การทำว่าวในเมืองไทยนะครับจริงๆในเมืองไทยก็มีลักษณะคล้ายกันก็คือเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยสนใจกับการที่จะทำของเล่นแบบนี้กันแล้ว
ครับ อืม ก็ทำให้คนที่มีฝีมือเนี่ยลดน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
ใช่และใน AEC ก็ประสบปัญหานี้เช่นเดียวกันศิลปะการทำว่าวของมาเลเซียทุกวันนี้มีคนสนใจน้อยลงมากนะครับยังมีแค่ไม่กี่คนให้ความสนใจแต่ว่าที่มาเลเซียก็ให้ความสำคัญกับการสืบทอดศิลปะการทำว่าวแบบนี้ไปติดตามได้ในรายงานกับ Check in AEC ครับ
ชาฟีจูโซะหนึ่งในช่างทำว่าวโบราณของมาเลเซียที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่คน พยายามอนุรักษ์และสืบสานศิลปะการทำว่าวให้อยู่คู่ประเทศมานานหลายศตวรรษ ชาฟีเล่าว่าเขาทำว่าวมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว และตัดสินใจจะเลิกเรียนหนังสือและหันมาเอาจริงเอาจังกับการทำว่าวด้วยความรักและความหลงใหลในศิลปะแขนงนี้ ว่าวที่มีลวดลายประณีตตัวหนึ่งต้องใช้เวลาในการทำถึง สาม เดือน อย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้ คือว่าวที่มีลวดลายที่ยากที่สุดลายหนึ่ง สนนราคาอยู่ที่ราว สองพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า เจ็ดหมื่น บาทเลยทีเดียว ลวดลายที่ถูกนำมาใช้ในการทำว่าวนั้น ส่วนใหญ่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสัตว์ ที่เรียกกันว่าวาบุลันหรือว่าววงเดือนนั้น เป็นว่าวที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติมาเลเซียอีกด้วย ชาฟีเล่าต่อไปว่าเขามีความสุขที่ได้เห็นนักท่องเที่ยวมาชมการทำว่าวของเขา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซื้อติดมือกลับบ้านไปก็ตาม ด้านพอลินแฟนผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะพื้นบ้านของมาเลเซียกล่าวว่า ช่างทำว่าวแต่ละคนจะต้องใช้เวลาฝึกฝนนานหลายสิบปี จึงเกิดความเชี่ยวชาญในศิลปะแขนงนี้ ซึ่งมาเลเซียเหลือช่างทำว่าวที่มีประสบการณ์และความรู้เพียงไม่กี่คน ที่สามารถส่งผ่านศิลปะประจำชาตินี้ต่อคนรุ่นหลัง ซึ่งชาฟีก็คือหนึ่งในไม่กี่คนในนั้น ที่หวังว่าศิลปะการทำว่าวโบราณ จะอยู่คู่ดินแดนมาเลเซียในอีกหลายร้อยปีข้างหน้าทีมข่าวต่างประเทศ True for You รายงาน